มีหลายท่านนะครับผมถามว่าพานใช้อะไรทำคบนะครับต้องจำกัดไหมว่าต้องเป็นใบอะไรนะครับผมไม่จำกัดนะครับว่าเป็นใบอะไรนะครับอันนี้คือต้นสโหนหินสโหนผีแห้งนะครับผมเลือกแต่ส่วนปลายๆเนี่ยหักนะครับผมเนี่ยหักแล้วก็เอาไปรวมรวมรวมกันเยอะๆนะครับใช้ได้จุดไม่มีดาบควันนะครับแต่ผมจะใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับกล้วยป่าอะไรเงี้ยนั้นผมใช้แต่ต้องให้แห้งจริงๆนะครับผมอย่างเนี้ยก็ไม่เท่าไหร่คือยังไม่แห้งจัดนี่ครับผมต้องเลือกไอ้ที่มันนี่เลยนะครับที่มันนี่นะฮะนี่คือแห้งเสด็จเลยนะครับเอาไปรวมๆกันนะครับตัดตัดตัดแล้วก็ไปวางเป็นมัดใหญ่ๆเลยนะครับผมมัดแน่นแรกๆเนี่ยให้แน่นนะครับพอแรกๆแน่นปุ๊บเนี่ยอีก สามสี่ เปาะที่เราจะเริ่มจุดเนี่ยให้มันบานเป็นโทรโข่งพอจุดแล้วตั้งลงเนี่ยไฟมันไฟมันจะสวนขึ้นเกิดควันมหาศาลนะครับผมช่วงนั้นช่วงโจมตีผึ้งครั้งแรกหรือว่าผึ้งแตกมาต่อยเราต้องทำแบบนั้นนะครับมันถึงจะป้องกันได้นะครับผม ให้ควันเยอะๆนะครับผมพอเวลาผึ้งแตกแล้วเนี่ยมันก็เบานะครับผมถ้ามันไม่แตกก็ปล่อยมันนะครับควันจะน้อยจะอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกไฟมันไม่ค่อยมีว่างั้นเถอะคือหนึ่งมันไม่มีลูกไฟเวลาเราตีผึ้งหน้าแล้งผึ้งสูงอะนะครับแต่พวกเนี้ยมันมีลูกไฟหล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังลูกไฟแล้วก็ต้นคอมมิวนิสต์แห้งเห็นไหมหน้าเนี้ยจะแห้งหมดเลยเอาไปรวมๆกันเยอะๆรวมเยอะๆแล้วก็ทำยาวๆเท่าแขนนะมัดห่อหุ้มด้วยหญ้าสดควันนะครับผมอันนั้นก็ลูกไฟน้อยแล้วก็สาบเสือแห้งเขาบอกว่าทำไมพานไม่ใช่สาบเสือแห้งใช้ครับผมผมจะใช้เฉพาะช่วงฤดูฝนซึ่งพื้นล่างเนี่ยจะไม่มีหญ้าครับหญ้าเปียกแล้วเพราะว่าสาบเสือน่ะมันหล่นลงมาเป็นดุ้นนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยมอดถึงพื้นเลยนะครับถ้าไปเจอพวกหญ้าแห้งๆฤดูร้อนๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยไหม้นะครับผมนี่ก็ใช้ได้นะครับตีผึ้งเอารวมเยอะๆเหมือนกันนะครับผมรวมให้เยอะที่สุดแล้วก็มัดเทคนิคของการมัดก็คือว่ามัดอย่าไปแน่นพวกใบตองกับพวกหญ้าแบบนี้นะครับมันไม่ค่อยมีลูกไฟแต่ถ้าเรามัดแน่นเนี่ยมันจะดับมันจะติดแต่ช่วงแรกที่เรามัดรวมๆแต่ผมก็จะมัดแน่นตลอดแล้วผมก็จะเอามีดเนี่ยแตะลงไปนะครับแตะครบที่เรามัดนะนะแล้วก็ขยายให้มันบานแล้วก็ทีนี้ควันมันก็จะเยอะนะครับเอาเฉพาะช่วงเวลาที่ผึ้งมันมาเริ่มต่อยเราเนี่ยผมจะทำแบบนั้นนะครับผมใช้ได้หมดนะครับไม่จำกัดว่าต้องเป็นใบอะไรนะครับใบห่อหุ้มอะไรก็ได้ผมเจอผึ้งตรงไหนก็ทำตรงนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเตรียมไปจากบ้านนะครับเพราะมันพลุงพลังผมไม่ได้วิ่งหาใกล้ๆนะครับผมไปกลับบางทีเนี่ยข้ามจังหวัดก็มีนะครับผมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอำเภอใกล้เคียงอำเภอติดกันอะไรเงี้ยโอ้ไกลนะครับผมอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยก็ห้าหกสิบโลก็มีนะครับผมไปกลับก็ร้อยกว่าโลนั่นแหละผมก็เลยไม่มีการเตรียมตัวไปเจอตรงไหนใส่ใส่ตรงนั้นนะครับผมหญ้าใช้ได้หมดนะครับหรือบางทีไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยฮะ ใบไม้ที่แห้งสุดๆจะเอาหญ้าสดมาตัดวางเป็นเป็นแผ่นก่อนนะครับผมแล้วก็หาเนี้ยมาใส่เลี้ยงใส่เลี้ยงนะครับใส่เลี้ยงให้เยอะที่สุดเป็นครบนะครับแล้วก็ค่อยมัดก็ช่วยทำครบได้เหมือนกันในสถานะที่เราหาอะไรไม่ได้เลยนะครับใบไม้ที่แห้งที่กรอบนี่แหละใช้ได้คือมันใช้ได้หมดให้ทำให้เกิดควันอย่างเดียวนะครับเครือมะระขี้นกแห้งใครเคยเห็นบ้างครับหรือเครือเถาต่างๆที่มันแห้งอย่างเงี้ย เนี่ยครับถกมาเลยนะครับแล้วก็เอาไปรวมกันนะครับถกมาเยอะๆมัดเป็นคบใหญ่ๆยาวๆได้ควันดีนะครับผมยิ่งเกลือมะระขี้นกแห้งๆเนี่ยมันจะรวมกันเยอะๆนะถกลงมาเลยครับผมเอามาม้วนม้วนม้วนทำคบควันอย่างดีนะครับตีได้อีกเหมือนกันนะครับผมไม่เกี่ยวแต่หุ้มด้วยหญ้าสดอีกเหมือนกันนะครับมัดเหมือนคบปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็ก้านมันสำปะหลังแห้งนี่คือมันสำปะหลังนะครับผมบางทีเนี่ยน้องๆลุยป่ามันใครทำมันก็จะเห็นว่าเป็นก้านมันแห้งๆเยอะๆก้านใหญ่ๆนะครับแห้งๆเลยนะครับเอามารวมกันเรียงเรียงเรียงแล้วก็มัดมัดมัดเป็นท่อนนะครับเอามาห่อหุ้มด้วยหญ้าสดก็ตีได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าผึ้งสูงผึ้งต่ำนะครับทำได้หมดนะครับขอให้มันเกิดควันอย่างเดียวใช้ได้หมดนะครับอ่าอันนี้สาสาธิตในการที่ว่าที่เขาถามมานะครับผมมีหลายท่านเลยว่าใช้อะไรห่อหุ้มใช้อะไรทำคบนะครับคือไม่จำกัดว่าเป็นอะไรนะครับผมขึ้นอยู่กับที่เรามัดนะครับแต่ทุกทุกอย่างนะ ก็คือลูกไฟเราต้องป้องกันนะครับ ส่วนมากก็จะเจอใบตองเนี่ยใบตองป่ากล้วยอย่างนี้นะผมก็จะเล่นใบตองก่อนเลยนะครับผม มันใช้ได้ผลนะครับควันอึบเลยแล้วก็อยู่ที่เรามัดด้วยว่าจะให้มันควันน้อยมากกว่าน้อยประมาณนั้น ไปครับผมหา ไปเรื่อยๆวันนี้ก็มากับเจ้ามิวให้เฝ้ารถนะครับผมผึ้งไม่ค่อยมีนะครับผมบางทีมีเนี่ยไม่ออกหากินนะครับผม